ที่วัดป่าภูจันทร์หอมบ้านโนนม่วงหวานตำบลคำเลาะอำเภอไชยวานจังหวัดอุดรธานี ซึ่งวัดแห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่บนภูเขาขนาดเล็กมีเนื้อที่ประมาณ 50 ไร่ ล้อมรอบด้วยพื้นที่การเกษตรของชาวบ้าน การเดินทางเข้าถึงวัดค่ะถึงแม้ว่าจะยากลำบาก แต่ก็มีชาวบ้านที่ทราบข่าวเดินทางมากราบไหว้ขอโชคลาภจากพญาอนันตนาคราช 9 เศียรที่มีความสูงถึง 12 เมตร รอบลำตัว 3 เมตร และความยาว 89 เมตรค่ะ ที่มาจากแรงศรัทธาของชาวบ้าน และพระสงฆ์โดยใช้เวลาก่อสร้างนานถึง 1 ปีเศษ แต่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์เหลือทาสีแต่งเติม ซึ่งในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ ตรงกับวันพระแรม 8 ค่ำเดือน 3 ทางวัดจะทำบุญ และทาสีพญาอนันตนาคราช 9 เศียรเพื่อความเป็นสิริมงคล พระอาจารย์คมสันเสนานิคมเล่าว่าเริ่มมาอยู่ที่วัดเมื่อวันที่ 5 มกราคม 2560 ขณะนั้นนะคะ อายุ 28 ปี โดยมีญาติโยมถวายที่ดินให้สร้างวัดจำนวน 50 ไร่เศษ และเมื่อช่วงออกพรรษาปี 2563 ค่ะ ชาวบ้านได้ทอดกฐินถวาย 300,000 กว่าบาท จึงได้มีไฟฟ้าใช้ก่อนที่จะเริ่มสร้างวังพญาอนันตนาคราชช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2563 เริ่มจากการฝันเห็นพญาอนันตนาคราชจะมาอยู่ที่แห่งนี้จึงได้ชวนชาวบ้านเข้ามาดู พบเป็นป่ารกมากและมีโพรงขนาดใหญ่ใช้ไม้ไผ่2ลำต่อกัน ยังไม่สามารถยังถึงพื้นด้านล่าง จึงได้ทำพิธีเสี่ยงทายค่ะว่าหากเป็นที่อยู่ของพญาอนันตนาคราชที่มาเข้าฝันจริงขอให้ท่านขึ้นมาหลังจากปักธูป 16 ดอก ไม่ถึง 5 นาที ในขณะที่มีแสงแดดร้อนๆฟ้ากลับมืดและมีฝนตกลงมา พร้อมกับลูกเห็บทำให้ไฟฟ้าดับ ซึ่งนับเป็นปาฏิหาริย์ก็เลยมีการก่อสร้างพญาอนันตนาคราช ร่วมกับพระสงฆ์รวม 5 รูป มาโดยตลอดค่ะ และไม่ได้มีการเรี่ยไรใดๆทั้งสิ้น แต่ได้มาด้วยความเชื่อและความศรัทธาของชาวบ้านที่มาทำบุญกราบขอพรขอโชคลาภอย่างไม่ขาดสาย แต่ช่วงนี้ค่ะไม่ค่อยมีคนมาวัดทำบุญเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 สำหรับเรื่องของคนที่ชอบเสี่ยงโชค งวดที่ผ่านมาก็ทำเอาหลายคนโชคดีกันทั่วหน้า ซึ่งก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล เพราะทางวัดไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันอยู่แล้วค่ะ